สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับเป็นข่าวของทาง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แพรวพราว ฟาดเดือด หลังได้ยินบอสบิ๊ก จะขายที่ ลั่น แน่จริงขายคืนให้แพรวพราวสิ ปาดมันเป็นประเด็นเดือดอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกา สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับพี่น้องที่ทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งที่นะครับก็คือไปยโสธรนั่นแหละครับพี่น้องก็สิมีบางช่วงบางตอนนะครับทางบอสบิ๊กแล้วก็ออกมาไลฟ์สดแล้วเราก็บอกว่ากำลังสิไปเบิ่งที่อยู่โกดังนะครับพี่น้องมีอยู่สิบสามไร่นะครับบอสบิ๊กก็เลย บอกว่าเพื่อได้ปักป้ายขายประมาณเนี่ยครับพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดเบิ่งในไร่จริงๆนะครับพี่น้องอันนี้บอสบิ๊กแล้วเว้าเล่นนะครับเชิงเว้าเล่นแล้วก็หัวเราะนะครับแล้วก็บอกอยู่ว่าถ้าแม่นข่อยขายอีหลีพ่อใหญ่หนุ่มรถสิบ่ให้ซะตีประมาณเนี่ยพี่น้องแล้วแล้วแล้วก็เว้าเล่นนะครับแต่ประเด็นบ่ได้อยู่หม้องนี้พี่น้องนะครับประเด็นนะครับอยู่ตรงที่เพจข่าวนะครับซึ่งเป็นเพจของทาง FC คุณแพรวพราวนะครับเพิ่นก็ได้เอาประเด็นนี้ไปลงนะครับพี่น้องก็คือประเด็นที่ว่าบอสบิ๊กสิขายที่นี่แหละครับแล้วก็มีการแคปข้อความนะครับของทาง FC ของทางบอสบิ๊กที่มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่า ขายโลดขายทิ้งโลดบอสบิ๊กประมาณเนี่ยครับให้อยู่แล้วกับบ่สำนึกบุญคุณให้อยู่ฟรีๆกับบ่สำนึกบุญคุณยังมาแซะมาว่าอยู่ประมาณเนี่ยครับพี่น้องซึ่งประเด็นนี้ก็เฮ็ดให้ FC ของทางคุณแพรวพราวก็ค่อนข้างบ่พอใจพี่น้องนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นี่ฟาดเดือดเลยนะครับว่าผู้ใดกันแน่ที่จะต้องสำนึกบุญคุณนะครับ ว่าง่ายๆเข้ามาด่าบอสบิ๊กพี่น้องนะครับบอกว่าบอสบิ๊กนะครับให้นึกถึงตอนมาจากต่างประเทศใหม่ๆส่งกะขาดขาดประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ ก็ได้มีคุณแพรวพราวนี่ละซอยประมาณเนี่ยครับพี่น้องอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความคิดเห็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังพี่น้องแต่ว่าคอมเมนต์นี่หลายคักนะครับโคตรยางยางเดือดเลยนะครับท่านแรกนะครับอันนี้ก็เป็น เพจนั่นแหละครับเพิ่นเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์คือกันพี่น้องเพิ่นบอกว่า นึกถึงวันมากับวันจาก ต่างกันเนอะนะครับพี่น้อง ขามาหมอบว่าซั่นครับขากลับโหนสลิงไป แล้วก็เป็นสติกเกอร์หัวเราะนะครับอย่าลืมเอากางเกงเป้าขาดหอบมาจากฟินแลนด์ตัวโปรด นะครับที่เหยียบเลิงไปน้ำเด้ออีหล่าสมทรง ปาดพี่น้องนะครับ บอกว่าอย่าลืมเอากางเกงเป้าขาดไปน้ำเด้อนะครับที่ใส่มาเหยียบเลิงก็คือเลิงนกท้านั่นแหละครับพี่น้องนะครับแล้วท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้นะครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยากขายก็ขายไปเลยค่ะจะได้จบๆนะครับไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดให้โลกรู้หรอก รีบขายเร็วๆยิ่งดีค่ะ จะไม่ต้องมายุ่งกับแพรวพราวอีกเบื่อนะครับ หาว่าบอสบิ๊กนี่ไปยุ่งกับแพรวพราวอีกนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นคอมเมนต์ของทาง FC เนาะครับนะครับผมแล้วก็ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์บอกว่าชอบไลฟ์ให้พวกโง่ๆสงสารนะครับก็สิหมายถึง FC บอสบิ๊กนั่นแหละครับ ชอบไลฟ์ให้พวกโง่ๆสงสารว่าสั่นครับพี่น้อง แต่หารู้ไหมคนฉลาดเขาสมเพชมัน ห้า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 นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเดือดเหมือนกัน แล้วนะครับอีกสองท่านสุดท้ายพี่น้องนะครับ ท่านนี้บอกว่า เบื่อมันจังเลย เมื่อไหร่แพรวพราวจะเบิดเวรหมดกรรมนะครับ แล้วก็ท่านต่อมาบอกว่าทำไมเขาไม่ขายให้น้องแพรวคะหรืออยากจะแกล้งน้องแพรวว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วท่านสุดท้ายก็บอกว่าจริงนะครับ ประมาณว่าถ้าแน่จริงขายคืนให้แพรวพราวไปซะนะครับ ถ้าแน่จริงก็ขายที่ดินคืนให้แพรวพราวโลดประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว่าสู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นเดือดต่อเนื่องนะครับ เรื่องที่ดินนะครับของบอสบิ๊กนะครับ ซึ่งจริงๆบอสบิ๊กแล้วบ่ได้ว่าสิขายสิ่งอย่างหรอกครับพี่น้องแล้วก็เว้าเล่นเว้าหยอกในในไลฟ์สดนั่นแหละครับพี่น้อง แต่มันแห่งเป็นประเด็นขึ้นมาอีกจนได้บอกว่านะครับ นึกถึงตอนมาจากต่างประเทศได้ไหมแน่สูงกะขาดขาดประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ มาว่าให้บอสบิ๊กนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าแน่จริงก็ขายคืนให้แพรวพราวสิประมาณนี้พี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกับคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ